สมาธินี้ จะพาเรา ดำดิ่งเข้าไปสู่มิติที่ห้า ที่อยู่ภายในของเรา ทุกมิติ ทุกไทม์ไลน์ ถูกสร้างไว้ ภายในของเราทุกคน ทุกสิ่งในโลกนี้ ถูกสร้างขึ้นจากอะตอม และในอะตอม คือความว่างเปล่า และความว่างเปล่าทั้งหมด คือพลังงาน และเรา สามารถที่จะสร้างทุกอย่างขึ้นมาได้ จากพลังงานอันไร้ขีดจำกัดนี้ ผ่านพลังจิต พลังความคิด พลังความเชื่อความศรัทธาของเราเอง เมื่อเราพร้อมแล้ว ให้อยู่ในท่าที่สบายสบาย ผ่อนคลายมากที่สุด ให้ช่วงเวลาจากนี้ไป เป็นช่วงเวลาที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ที่เราสามารถที่จะเนรมิตชีวิต และสร้างเจตจำนงเสรีขึ้นมาใหม่ ให้กับโชคชะตา หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ หลับตาลงเบาๆ ทุกจังหวะของการหายใจเข้า ให้น้อมนำพลัง ชำระล้างความวิตกกังวล ความทุกข์ ความเศร้า และอดีตทั้งหมด สลายออกไป ทุกลมหายใจออก ให้รู้สึกสำนึกกตัญญู ให้อยู่กับลมหายใจเข้าและออกนี้ สักครู่ เพื่อปล่อยให้จิต ได้ชำระล้าง และปรับสมดุล ภายในร่างกาย สัมผัส รับรู้ ถึงจังหวะของลมหายใจ รับรู้ถึงสภาวะภายใน รับรู้ถึงอารมณ์ ความคิด ความรู้สึก และการทำงานของระบบร่างกาย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ โฟกัสที่จักระหัวใจ จินตนาการ เห็นแสงสีขาวอันบริสุทธิ์ จากจักระหัวใจ ขยายใหญ่ขึ้น ขยายใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น จนเต็มร่างของเรา แสงสว่าง ขยายใหญ่แทรกซึม เข้าไปสู่ร่างกาย กระดูก เนื้อหนังเซลล์ทุกเซลล์ จนรู้สึกได้สัมผัสได้ ว่าร่างกาย ได้กลายเป็นแสงสว่างสีขาวอันบริสุทธิ์ และจากนี้ไป แสงสีขาว จะปกป้องคุ้มครอง ครอบร่างของเรา รู้สึกเบา สบาย รู้สึกปลอดภัย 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 ให้จินตนาการ ว่ารูปกายแห่งแสงสว่างของเรา กำลังพาเรา ลอยไปยังมิติ แห่งการสร้างสรรค์ใหม่ ซึ่งเป็นมิติที่ทุกอย่าง สามารถที่จะเป็นไปได้ทั้งหมด มิติแห่งนี้ เต็มไปด้วยแสงสว่างทุกอย่างเป็นหนึ่งเดียวกัน ความรัก ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งเหลือเฟือ ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน เป็นแสงสว่างอันเป็นนิรันดร์ จินตนาการ ว่าร่างแห่งแสงสว่าง กำลังเชื่อมต่อกับทุกแสงสว่างในมิตินี้ เรากำลังถูกดูดเข้าไปสู่ประตูมิติ และตอนนี้ เรากำลังยืนอยู่ท่ามกลางอาณาจักรที่ทุกอย่างเป็นไปได้ เรากำลังเชื่อมต่อกับ จักรวาล และทั้งอนันตจักรวาล เรากำลังจะรื้อฟื้นความทรงจำ ในระดับ ดี เอ็น เอ ในระดับอะตอมที่อยู่ในตัวเรา ในระดับลึกที่สุด ที่จิตวิญญาณของเรา สร้างขึ้นมา จดจำให้ได้ ว่าคุณ คือผู้เชี่ยวชาญแห่งการสร้างสรรค์ ที่พิถีพิถันที่สุด เชี่ยวชาญที่สุด จินตนาการ คุณเห็นก้อนพลังงาน ที่หมุนอยู่เหนือศีรษะของคุณในขณะนี้ กำลังค่อยๆปล่อยแสงลงมา เชื่อมต่อกับจักระที่เจ็ดของคุณ แสงสว่างนี้ เจิดจรัส ทรงพลัง ยิ่งใหญ่ เหนือสิ่งอื่นใด พลังแสงศักดิ์สิทธิ์ ทำให้คุณรู้สึก สงบ อบอุ่น เบาสบาย แสงเหล่านี้กำลังค่อยๆเคลื่อนเข้าสู่ร่างกาย จิตสำนึก หัวใจ เซลล์ทุกเซลล์ ในร่างกายของคุณ รู้สึกถึงการสั่นสะเทือน รู้สึกถึงพลังงานที่หมุนวนในร่างกาย แสงสว่างศักดิ์สิทธิ์ กำลังค่อยๆเปิดรหัสแสงภายในของคุณ เชื่อมต่อกับจิตสำนึกอันสูงสุดของคุณ เชื่อมต่อกับจักระหัวใจ อันสว่างไสวเรืองรองของคุณ คุณกำลังอยู่ในช่วงเวลา ที่มีความสุขที่สุด สงบที่สุด ปลอดภัยที่สุด จินตนาการ คุณคือความศักดิ์สิทธิ์ คุณคือความรัก คุณคือความอุดมสมบูรณ์ คุณคือความยิ่งใหญ่ คุณคือแสงสว่าง รู้สึก รับรู้ เห็นภาพ ในหัวของคุณ ที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ ภาพชีวิตแห่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ คุณมีทุกสิ่ง ที่ชีวิตต้องการ โลกแห่งความอุดมสมบูรณ์ของมิติที่ห้า ถูกสร้างไว้ภายในของคุณ มันมีอยู่ตั้งแต่แรก คุณมีความอุดมสมบูรณ์ คุณเกิดมาจากความรัก คุณอยู่ด้วยความรัก ดำรงอยู่เพื่อความรัก และเป็นที่รัก รู้สึกเบิกบาน กับช่วงเวลานี้ รู้สึกอิ่มเอม ปิติ อบอุ่น อุดมสมบูรณ์กับทุกสิ่งภายในหัวใจ คุณต้องการสิ่งไหนในชีวิต มันเกิดขึ้นแล้วตอนนี้ มันอยู่กับคุณแล้วตอนนี้ มันเป็นของคุณแล้วตอนนี้ เห็นภาพในหัวให้ชัดเจน รู้สึกในความรู้สึกให้ชัดเจน คุณต้องการสิ่งไหน สิ่งนั้นปรากฏขึ้นทันที คุณรู้สึกมีความสุขเมื่อคุณได้รับ ได้มี ได้เป็นในสิ่งนั้น อิ่มเอมในขณะนี้ สมบูรณ์ในขณะนี้ จงเชื่อมั่นศรัทธา ว่าทุกสิ่ง ถูกสร้างขึ้นเรียบร้อยแล้ว ในโลกของจินตนาการ ในโลกของอะตอม โลกของพลังงาน โลกของควอนตัม จากนี้ไปจงใช้ชีวิตอย่างผู้ที่ไว้วางใจต่อพลังงานจักรวาล ต่อพระผู้สร้างและพลังจิตวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์และสูงส่งของเรา ใช้ชีวิตด้วยความรัก ความสุขสงบ ความเมตตา ความอุดมสมบูรณ์ภายในหัวใจ ขอให้ทุกอย่างจงสำเร็จ สมบูรณ์ สวยงามสำหรับชีวิตของคุณ จากนี้ไปและชั่วนิจนิรันดร์